ชอบอะชอบทำอาหารอยากเป็นเชฟใหญ่ ชอบอะชอบไลฟ์ อยากเป็นนักเรียนไอที ชอบอะชอบฟังเพลงนั้นนะฟังเพลงนี้นะชอบอะชอบมี โมเมนต์ดีๆให้จำ
เป็นคนตลก มีมุกฮาฮาหัวเราะเริงร่าจะให้คำคำ
อยากเป็นอะไรจะเป็นที่มันโดดเด่นจะทำรีบนะรีบทำรีบทำช้าทำไม I wanna be super ต้องคว้ามาให้ได้ได้เจอคนนี้ชื่นใจใครก็รู้ I wanna be with you ก็รู้รู้กันอยู่ รู้อยู่รู้อยู่รู้อยู่ เส้นทางไปสู่
เชี่ยฟังนะเจ้าเด็กน้อย มาฟังพี่หน่อย พี่จะบอกให้ อย่าเป็นโน่นเป็นนี่พี่เข้าใจสิ่งหนึ่งจำไว้คือต้องเป็นเด็กดี That's right. พ่อแม่จะได้ภูมิใจว่าหนูทำได้อย่างมีศักดิ์ศรี อีกอย่างคือพูดจาดี หนูก็จะมีแต่คนรักตลอดไป Yeah. Let's go. Here we go now. Here we go now. That's right. Superstar. Here we go.
ชอบอะชอบทำอาหารอยากเป็นเชฟใหญ่ ชอบอะชอบไลฟ์ อยากเป็นนักเรียนไอที ชอบอะชอบฟังเพลงนั้นนะฟังเพลงนี้นะชอบอะชอบมี โมเมนต์ดีๆให้จำ
เป็นคนตลก มีมุกฮาฮาหัวเราะเริงร่าจะให้คำคำ
อยากเป็นอะไรจะเป็นที่มันโดดเด่นจะทำรีบนะรีบทำรีบทำช้าทำไม I wanna be super ต้องคว้ามาให้ได้ได้เจอคนนี้ชื่นใจใครก็รู้ I Wanna be with you ก็รู้รู้กันอยู่ รู้อยู่รู้อยู่รู้อยู่เส้นทางไปสู่
เชื่อฟังนะเจ้าเด็กน้อย มาฟังพี่หน่อย พี่จะบอกให้ อย่าไปโน่นเป็นนี่พี่เข้าใจสิ่งหนึ่งจำไว้คือต้องเป็นเด็กดี That's right. พ่อแม่จะได้ภูมิใจว่าหนูทำได้อย่างมีศักดิ์ศรี อีกอย่างคือพูดจาดี หนูก็จะมีแต่คนรักตลอดไป
I wanna be ซุปตาต้องคว้ามาให้ได้ให้เธอคนนี้ชื่นใจใครก็รู้ I wanna be with you ก็รู้รู้กันอยู่ รู้อยู่รู้อยู่รู้อยู่เส้นทางไปสู่ I wanna be ซุปตา
That's right. Superstar.
ต้องคว้ามาให้ ได้ให้เธอคนนี้ชื่นใจใครก็รู้
Here we go.
I wanna be with you ก็รู้รู้กันอยู่ รู้อยู่รู้อยู่รู้อยู่เส้นทางไปสู่ซุปตา
สวัสดีค่ะ พบกับรายการซุปตาคิดติดดาว น้อยแต่ค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคน พบกับรายการซุปตาคิดติดดาวนะคะ วันนี้รายการเรามีอะไรสนุกสนุกบ้างนั้น ไปชมตัวอย่างกันเลยค่ะ
ซุปเปอร์คิด ติดดาว
ทุกทักที่ติดดาว
ทำอาหารกับเชฟพี่แพรวาในช่วงซุปตาติดดาว
ช่วงซุปตาติดดาว ช่วงเวลาสำหรับการรอคอยของน้องๆที่รักการทำอาหารมาแล้วค่ะ พบกับพี่แพรวากับช่วงซุปตาติดดาว พี่แพรวาคะ มีเมนูอะไรมาฝากน้องๆคะ
สวัสดีค่ะ พบกับช่วงซุปตาติดดาว ทุกคนทุกคน วันนี้อยากกินอะไรกันคะ
อยากกินข้าวผัดค่ะ
อยากกินไก่ทอดแล้วกันค่ะ อยากกินเกี๊ยวกุ้งค่ะ กินอะไรคะ
อยากกินเกี๊ยวกุ้งค่ะ
งั้นตอนนี้เราขอเชิญพี่แพรวามาสอนเราทำอาหารนะคะ ขอเชิญพี่แพรวาเลยค่ะ
สวัสดีค่ะเชฟพี่แพรวาค่ะอุ้ยทุกคนติดอะไรกันมาเนี่ย เนี่ยลูกหมีด้วยอุ้ยติดเหมือนพี่เลย
ไหนก็ติด
รู้ไหมคะมันคืออะไร
หนูรู้ว่าแพ้ฝุ่นด้วย
นี่นะค มันจะทำให้เกิดกลิ่นหอมนะคะจากหอมแดงแล้วทีเนี้ยเมื่อเรามีอาการคัดจมูกเนี่ยก็สามารถแปะได้ด้วยนะคะ
หอมมากหอมมาก
พี่เพวาพี่เพวาคะ
กลิ่นขึ้นเลย
วันนี้เราจะมาทำอะไรกันเหรอคะหนูอยากกินเกี๊ยวกุ้งค่ะ
หอมมากไหมคะ กลิ่นเหมือนเบเกอรี่เลย
บังเอิญจังเลยค่ะ วันนี้นะคะ พี่จะมาทำเกี๊ยวกุ้งค่ะ เย้ เดี๋ยวพี่ขอแนะนำวัตถุดิบก่อนนะคะ จะมีเกี๊ยวกุ้งที่พี่หมักไว้แล้วนะคะ ซึ่งเกี๊ยวกุ้งเนี่ยเป็นกุ้งสับผสมกับซอสปรุงรสนะคะ แล้วก็ตัวแป้งของเกี๊ยวกุ้ง แล้วทางนี้ก็จะเป็นผักกวางตุ้งค่ะ เดี๋ยวเรามาทำกันเลยค่ะ เมนูนี้บอกได้เลยว่าง่ายเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราต้องตั้งน้ำร้อนให้เดือดก่อนนะคะ พอน้ำเดือดแล้วให้ใส่เกี๊ยวกุ้ง แล้วก็ต่อด้วยผักแล้วก็ปิดฝาเลยค่ะ ใช้เวลาประมาณ สามถึงสี่ นาที ก็เปิดออกมาเกี๊ยวกุ้งสุกแล้วกินกันได้เลยค่ะ เรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าน้ำเดือดกันหรือยัง
น้ำเดือดแล้วค่ะ โอ้เดือดแล้วค่ะ
ถ้าเดือดแล้วพี่แพรวาก็จะใส่ลงไปเลยนะคะ
เมื่อน้ำเดือดได้ที่แล้วนะคะ เราก็นำเกี๊ยวกุ้งที่ห่อไว้เรียบร้อยแล้วเนี่ย ใส่ลงไปเลยค่ะ ใส่ลงไปเท่ากับปริมาณที่อยากทานได้เลยค่ะน้องๆ
แล้วก็ใส่ผักลงไปเลยนะคะทุกคน แล้วเราก็ปิดฝากันเลยค่ะ
อุ๊ยควันลอยแล้วค่ะพี่ไพวา
ไว้สงสัยจะสุกแล้วนะคะ ทุกคนได้กลิ่นหอมกันไหมคะ
ได้ยิน
เมื่อน้ำเดือดเกี๊ยวและผักสุกดีแล้วก็ตักเสิร์ฟเมนูเกี๊ยวน้ำอร่อยๆได้เลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะเกี๊ยวกุ้งร้อนๆของพวกเรามาชิมกันดีกว่าค่ะ
ว้าว เมนูโปรดที่ใครหลายๆคนชอบมากๆนะคะ ก็คือเกี๊ยวกุ้งเนี่ยพร้อมรับประทานแล้ว เพราะฉะนั้นไปค่ะ
กินกันหรือยังเอ่ยน้ำซุปของพี่อร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะ อร่อย
พี่แพรวาฝีมือไม่ธรรมดาจริงๆนะคะเนี่ย ดูแลน้องๆกินกันแบบฟินมากๆเลย หายเหนื่อยเลยใช่ไหมคะพี่แพรวา
ทุกชาติที่ดาวพี่เพวาปรุงยังไงอะคะ อร่อยจริงๆเลยค่ะ
พี่แค่ใส่ซอสปรุงรสกับพริกไทยนิดหน่อยเองค่ะ ถ้าชิมกันแล้วต้องติดดาวให้พี่ด้วยนะคะ เมนูนี้เป็นยังไงกันบ้าง
อร่อยอร่อย
อร่อยค่ะ ทุกคนกินเต็มปากเลย สงสัยว่าต้องติดดาวให้พี่แบบร้อยล้านดวงแล้วมั้งคะเนี่ย เริ่มจากน้องนูดีกันเลยค่ะ
ห้าพันดาวค่ะหกพันดาวค่ะ
อ่ะค่ะ ทางนู้นอ่ะ
สิบพันดาวค่ะ
ค่ะ อ่ะทางเนี้ยกี่ดาวกี่ดาว
แปดพัน
แปดพันดาวค่ะ สิบพันดาว สิบพันดาวค่ะ ตอนนี้พี่รู้สึกว่าน้องๆเขากำลังหิวกับเกี๊ยวน้ำของพี่ เดี๋ยวสัปดาห์หน้าพี่แพรวาจะทำเมนูอะไรอย่าลืมติดตามกันนะคะสำหรับสัปดาห์นี้ไปพบกับช่วงต่อไปของรายการกันเลยค่ะ
บ๊ายบาย พี่หนูดีหายใจไม่ออก เป็นอะไรคะแอนเนิร์ดแบบว่าคัดจมูกค่ะ คุณแม่คะเหมือนแอนเนิร์ดหายใจไม่ออกเลยค่ะ
คุณแม่มี Little Nose Pad แผ่นหอมบรรเทาหวัดจากหอมแดง ช่วยให้สดชื่น หายใจสะดวก ปลอดภัยด้วยสารสกัดจากธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ออกฤทธิ์นาน แปดถึงสิบสอง ชั่วโมง ไม่มีสารกันเสีย ไม่มีแอลกอฮอล์ ไม่มีสารเคมีอันตรายค่ะ
หืมแอนเนิร์ดยังหอมอยู่เลย แอนเนิร์ดฉันชอบมากๆเลย จริงด้วย วันแม่ปีนี้หนูดีอยากเชิญชวนเพื่อนๆมาบอกรักแม่ทุกวันนะคะ หนูดีรักแม่นะคะ
แม่ก็รักหนูดีค่ะ
หนูดีมีของขวัญให้คุณแม่ด้วยนะคะ
โอ้โฮ อะไรคะเนี่ย น่ารักจังเลย
ตุ๊กตาค่ะ
ขอบคุณค่ะ
แอนเนิร์ดรักคุณแม่ขอให้ทุกคนรักคุณแม่เยอะๆวันนี้กับพรุ่งนี้เยอะๆนะคะ พี่ฝ่ายน้องมีของขวัญให้คุณแม่ด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบายค่ะ พบกับนางแบบนายแบบในช่วงโมเดลติดดาว
ช่วงโมเดลติดดาว
ก็รีบเลย จะเฉยทำไมล่ะคะ พูดมา อยากฟัง please hurry up ชอบก็รีบเลย เปิดเผยสักทีอย่าพา ถ้าชอบก็รีบทัก ถ้ารักก็รีบบอก please hurry up สวัสดีค่ะยะหยาเอง วันนี้ยะหยาจะพาไปดูงานแคทบอร์ดค่ะ นั่นใครอะคะ นั่นก็คือพี่หมวยเองค่ะ ไปดูกันค่ะ สวัสดีค่ะพี่หมวยวันนี้ตื่นเต้นไหมคะมางานแคทบอร์ด ตื่นเต้นค่ะ วันนี้มาทำอะไรคะ มาเดินแบบค่ะ อุ้ยไม่ทันแล้วค่ะ ต้องไปเดินแบบแล้วนะคะ ไปก่อนนะคะ
วันนี้กำลังรอแต่งตัวค่ะกำลังรอชุดค่ะ เอ่อเพลงหนูชื่อเพลงว่า Sorry นะคะ Sorry Sorry นะคะ มีธุระก็ไป มากวนใจขอบายอย่าเกินเลยกว่านี้
ก็สนุกค่ะ แล้วก็มีความสุขที่ได้มาร่วมงานนี้ค่ะ ได้เจอดาราที่ชอบค่ะ ก็สนุกดีค่ะวันนี้ งานนี้สนุกยังไงเป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะคะ ไปรับชมกันได้เลยค่ะ
Hey boy, we are friends. Please don't do something like this. Do you understand? สายตาเธอมองมาทำไมหรือเธอ เหมือนจะเบลอเบลอนั่งเพ้ออยู่ได้ คนก็มากมายไม่อายหรือเธอ ฉันมันเคยเจอคนละเมอเป็นบ้า ทำตัวแปลกแปลกไลน์มายิ่งแปลก บางครั้งมีน้ำตา บางครั้งมีน้ำตา ข้อความก็แปลก เหมือนจะพูดอะไรออกมาช่วยส่งคำนี้ดา
ขอแค่เป็นเธอได้ไหมคนดี ขอแค่เป็นเธอคนนี้ก็พอ ไม่ต้องรอให้ฟ้าเป็นใจให้ฉันเจอใครอีกต่อไป
เพราะเธอมาทำให้ฉันได้เจอ เพราะเธอเลยเจอกับรักในใจ ไม่ต้องมาสงสัยใดๆความรักเป็นไงอีกต่อไป
เพราะรักก็คือความรักที่เธอทำให้ฉันรู้สึกข้างในอยู่ในใจ
มันดีมากกว่าที่ใครเคยบอกไว้ และฉันนั้นจะไม่ยอมปล่อยเธอไป
อย่านะลูก
อยากให้เพื่อนๆนะคะ บอกรักคุณแม่ทุกวันค่ะ ไม่ใช่เฉพาะวันแม่นะคะ เหมือนน้องตาด้าค่ะที่บอกรักคุณแม่ทุกวันเลยค่ะ
วันนี้ผมกับพี่ตาด้าก็มีของขวัญมาให้แม่ด้วยนะคะ
วันแม่ปีนี้แพรวาอยากให้ทุกคนบอกรักแม่นะคะ อยากให้ทุกคนบอกรักแม่ทุกวันเลยค่ะหนูรักแม่นะคะ
แม่ก็รักลูกจ้ะ
นี่มีของขวัญพิเศษให้แม่ด้วย
ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ กิจกรรมสนุกสนุกช่วง ดี ไอ วาย by ซุปตาคิด
ช่วง ดี ไอ วาย by ซุปตาคิด
สวัสดีค่ะ พบกับช่วง ดี ไอ วาย by ซุปตาคิด วันนี้พวกเราจะมาทำ Color and Review ค่ะ
ก็จะเป็นบาร์บี้เปลี่ยนสีนะคะ
เราก็จะมีน้ำเย็นกับน้ำอุ่นค่ะ เดี๋ยวดูกันนะคะว่ามีในกล่องคืออะไรบ้างค่ะ ได้ผู้ชาย
โอมเลยอันนี้อันนี้อันนี้
ได้ผู้หญิง ได้ผู้ชาย เฮ้ยใส่ชุดเหมือนกันเลยตอนนี้
ไม่ใส่ตุ๊กตาในโหลก่อนจะได้ใส่สีกัน
ต้องให้ผมโดน
หลังจากที่แกะทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะขั้นตอนต่อไปเอาน้ำอุ่นใส่ในโหลค่ะ
ตัดออกไปแล้ว อุ้ยอันนี้ยังไม่ได้เต็ม ใส่ไปก่อนแล้วเดี๋ยวหนูปิด เดี๋ยวเรามาใส่กันนะคะ มาดูกันว่าสีจะเป็นยังไง ใส่
ใส่ลงไปเลย
ระวัง มันไม่เต็มอะต้องเขย่าต้องเขย่าด้วยค่ะ
ปิดได้ปะปิดไม่ได้เหรอ
แบบนี้เว้ย
ด้วย
น้ำน้ำกลายเป็นสีฟ้า
แค่คนแค่คน แค่คนแค่วนไม่ต้องเขย่า
ต้องเอาผม
ขอใส่น้ำเพิ่ม
อ่ะแค่วนแค่วนนะ อย่างนั้น
ม่วงนะ ต้องใส่เขียว
เออก็เดี๋ยวเราก็ใส่น้ำ เดี๋ยวเราลองเอาไปใส่ในน้ำเย็นดูค่ะเป็นสีอะไร
ใส่ในน้ำเย็น ลองใส่ในน้ำเย็น
เอามา
ลองใส่ในน้ำเย็น
ใส่น้ำเย็น
อันนี้
เอาเร็วเป็นสีอะไร
สีเขียว
อุ้ยสีเขียวสีเขียว
มาค่ะ
ใส่ใส่ใส่ขยะหยุดจับหยุดจับไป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 
ต้องใส่น้ำเข้าไปเลย
ใส่น้ำอย่าให้ผมโดนอย่าให้ผม
เข้าไปเลยยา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 
อุ้ยมีรูปดาว
ของเรามีรูปดาว
เฮ้ยต้องใส่นี่
ไอ เออไว้ขัดสีออกมา อยู่นี่โฟมอยู่นี่
ขัดขัดขัดให้หน่อยขัดให้หน่อย
อ่ะเดี๋ยวช่วยกันขัดดีกว่า
หยุดก่อนหยุดก่อน
ขยะอย่าช่วยกันขัด
แล้วน้ำอุ่นก่อน
นี่คือผลงานที่เสร็จของพวกเรานะคะ
เราไปพบช่วงต่อไปของรายการกันเลยค่ะ บ๊ายบา
ได้น้ำเย็นแล้ว
ย
I'm a Barbie girl in a Barbie world.
Hello everyone. So always love your mom. She actually made you, and she went through a lot of pain.
Always love your mom because she means a lot for you and she loves you so much.
อย่าลืมติดตามซุปตาคิดติดดาว
ทางช่องททบห้ากดหมายเลขห้าเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีนะคะ
ว้า เวลาหมดแล้วสิ ยังสนุกกันอยู่เลยใช่ไหมล่ะคะ ไม่เป็นไรนะคะ ความสนุกแบบนี้จะกลับมาพบกับทุกคนทุกวันอังคารเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีช่องห้า กดหมายเลขห้า ห้ามลืมนะคะ วันนี้ก็ต้องบายบาย สวัสดีค่ะ
คิดติดดาว เธอรู้ไหมว่าฉันคอย เป็นอะไรบ่อยๆฉันคอยห่วงเธอ เธอรู้ไหมว่าฉันเจอ
มีอะไรบอกเธอพระบางเล็กน้อย
แบบนี้ต้องหาตัวช่วยมาแจมมาจอย ต้องคนที่เราคุ้นหน่อยเพื่อคอยบอกทางอ๋อนี่ไงคนที่ห่วงใยเราอยู่ข้างข้าง
ไอดอลที่คอยชี้ทางให้เราก้าวไป
ทำให้ได้นะคะ สู้ๆนะคะ
น้องต้องทำได้
พี่ต้องทำได้
มันอุ่น
ใจ เพราะมีเธอ รักแรกเจอคือเธอไม่ใช่ใคร เฝ้าคอยเป็นธุระ เป็นห่วงใย ฉันไม่เคยเดียวดายอุ่นใจเพราะมีเธอ มีเธอแล้วไม่แคล้วจากกัน เรื่องที่เราฝันฉันต้องไปให้ได้ ตั้งใจแล้ว it's on my mind ไปไปไปเราจะไปด้วยกัน
เธอรู้ไหมว่าฉันคอย เป็นอะไรบ่อยๆฉันคอยห่วงเธอ เธอรู้ไหมว่าฉันเจอ
มีอะไรบอกเธอพระบางเล็กน้อย
แบบนี้ต้องหาตัวช่วยมาแจมมาจอย ต้องคนที่เราคุ้นหน่อยเพื่อคอยบอกทางอ๋อนี่ไงคนที่ห่วงใยเราอยู่ข้างข้าง
ไอดอลที่คอยชี้ทางให้เราก้าวไป
ทำให้ได้นะคะ สู้ๆนะคะ
น้องต้องทำได้
พี่ต้องทำได้
มัน
อุ่นใจ เพราะมีเธอ รักแรกเจอคือเธอไม่ใช่ใคร เฝ้าคอยเป็นธุระ เป็นห่วงใย ฉันไม่เคยเดียวดายอุ่นใจเพราะมีเธอ มีเธอแล้วไม่แคล้วจากกัน เรื่องที่เราฝันฉันต้องไปให้ได้ ตั้งใจแล้ว it's on my mind ไปไปไปเราจะไปด้วยกัน